ก็สวัสดีนะคะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านเนาะวันนี้เอ็ดก็ยังอยู่ที่หลักกิโลเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมก็ยังเกาะติดอยู่ที่หลักกิโลนะคะ แล้ววันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาตามตัวเลขที่หลักกิโลนะคะเกือบทั้งวันเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ พี่มาจากไหนคะ
มาจากสังขะค่ะ
สังขะบอกโอ้บ้านเดียวกับเอ็ดเลย <laughs> ค่ะวันนี้มาแก้บนหรือว่ามาขอโชคขอลาภกัน
เหรอ ขอโชคค่ะ
มาขอโชคมาครั้งแรกหรือว่ายังไงคะ
มาครั้งแรก
อ๋อมาครั้งแรกอยู่บ้านอะไรคะอยู่สังขะ
อยู่บ้านโคกชัยค่ะ
โคกชัยเนาะ
โคกชัยตะคง
อ๋อโคกชัยตะคงฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
อ๋อค่ะ วันนี้ได้ทำอะไรบ้างคะนี่จุดธูป
จุดธูป
ตัวไหนคะ
จะเข้าเหมือนความฝันเลย
อ๋อคุณพี่ฝันว่าไงคะ
ไม่ฝันได้982ค่ะ
ฝันได้982ฝันว่ายังไงคะถึงได้982
ได้จับ กบ
ฝันได้จับกบ ฝันได้จับกบนะคะ แล้วก็ตีเป็น982เนาะ อันนั้นเหมือนจะเป็น94นะ
94
แล้วทำไมข้างบนมันมีเหมือนลูกตาอยู่
นั่นแหละ
เนาะ
ตาอะไร
เหมือนลูกตาน่ะ
ห้าสองอันเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตาอะไรเนาะนั่นนะ
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะ คุณพี่เขาจุดแบบได้แปลกประหลาดกว่าเพื่อนมาก
จะมีตาสองตาด้วย
มีตาสองตานะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็น9แล้วก็ตัวเลข4กำลังจะมาเนาะ แปลกมากเลย
ทำไมเอ้าดูมันมีตาสองตา
<laughs> แปลกไหม
ไม่เหมือนเพื่อนเลยนั่นน่ะ
ไม่เหมือนเพื่อนเลยดูเพื่อนข้างๆค่ะ
บางบัวทองก็
ได้984ฝันได้984เนาะฝันว่าได้จับกบนะคะ แล้วพอมาวันนี้มาจุดธูปขอที่ศาลตาเซยายมี ก็ได้994แล้วก็มีลูกตาสองข้าง
ยายเบิ่ง YouTube เบิ่งน้ำตัวเลขนี่นะเนาะยายเนาะ
942
ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมา
ถ้าเป็น942
ยายอยากได้
948
<laughs> อาจจะ948หรือ942เนาะแต่คุณพี่เขาว่า942เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ
เอากันไว้
นี่นะครับท่านผู้ชมเลขทูบนะครับ570
เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะ เลขธูปเสี่ยงทายของคุณพี่นะคะ ซึ่ง มาแปลกประหลาดกว่าเพื่อนเลย 94 แล้วก็มีตาข้างบนนะคะ เหมือนตาแล้วก็จมูกน่ะ แล้วก็ปากตรงเป็นเลข 9อ่ะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ย้ายบุญไว้วางไหนนี่ก็ครับ
ยิ้มด้วย
ใช่ค่ะยิ้มเหมือนตาเซจะให้โชค
ใช่
กับอันนี้หรือเปล่า
สงสัยมากเลย
คุณพี่ได้9882ก็น่าจะให้หักออก4หรือเปล่า
สงสัย
เพราะว่ามาแปลกมากเลยนะคะท่านผู้ชม
มาแปลก
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ ตัวที่3เนาะว่าจะเป็นตัวไหน
57ผมมาตั้งไหนได้ต้องโอไหน57นี่ผมบ่ได้น้ำเขาเลย
ตัวอะไรเอ่ย
ตัวอะไรเนาะแบบนั้น
ตาเซบอกตัวไหนเนาะ
เดินทางมาจากชัยภูมินะครับ
โอ้นี่โอ่งผมเห็นโอ่ง
งวดที่แล้วคุณพี่ถูกไหมคะ
ผู้ใดเอาลูกปิงปองมาถวายอีก
ยังไม่เคยมาเลยค่ะ
อ๋อยังไม่เคยมาแต่ว่ามีถูกหวยมีโชคมีลาภบ้างไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะ
จ้ะ
งวดที่แล้วล่ะได้กับเขาไหม
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเสียงปิงปองแล้วเราก็จะเอาตัวเลขนะครับ
ได้
ได้ตัวไหนคะ 3 5 2 3
เอาไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับ หวังว่านะครับ
โอ้ย944
ท้ายกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแรง
เป็น944เลขเบิ้ลเลยนะคะ
944
เอาหันไปนู่นเฉยเลย
หันไปนู่นเอา
อุ้ยท่านผู้ชมไม่มีลม
ทำไมหันไปนู่นล่ะ
ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะคะเอสจับไม่ทันเอสมัว
อ้าวทำไมหันไปนู่น
ใช่เนาะ
เอา
แปลกมากเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้ว พอตัวเลขเริ่มออกก็หันไปอีกทิศทางหนึ่งนะคะ
ไหเก่าไหเก่าไหยังไม่เคยได้
หันไปทางทิศตะวัน
เก่า
ไหนตะวันออก
ไหนี่ละได้ไหนี่ละ
ตะวันออก
ออกแน่เลยพี่
ไหนี่ละ
เนาะ
944แล้ว
944
ลอง
แล้วธูปเสียงทายของคุณพี่เขาก็แปลก
3 6 3 6 9เอาขึ้นกองหาย
แปลกกว่าเพื่อนจริงๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็หันไปเองโดยที่ไม่มีลมเลยนะคะท่านผู้ชม
อืม จะออกจริงๆแล้วเนี่ย
อุ้ยพูดแล้วขนลุกเนาะพี่เนาะอุ้ยนี่ท่านผู้ชมดูคุณพี่นะคะนี่
เออมันเต่าตัวตรงนั้น มันได้ 3 หาได้ที่เมาอีก
ขนลุกมากเพราะว่า
ไม่ใช่จุดทูบได้
เมื่อกี้ไม่มีลมเลยเนาะพี่ยืนยันเลยเนาะ
ไม่มี ไม่มี
งวดก่อนได้35
แต่ก่อนก็หันมา
เมื่อกี้
มาถ่าเพิ่นมาถ่าเพิ่น
ใส่เราแต่พอถึงเลข4
ใช่
รอบนี้ว่าถ่าดอกว่าเพิ่น
หันไปอีกข้าง
เนาะ
แสดงกับพี่ในหางนี่เพิ่นดอก
แบบขนลุกมากเลยนั่นนั่นหันอีก
หันไปอีกแล้ว
เห็นแนวทางด้วยครับสาธุปู่ถ้าเกิดว่าศักดิ์สิทธิ์จริงก็
แล้วอ่ะ อุ้ย ท่านผู้ชม
ตอนนี้คนอยู่เยอะเนาะ
คือไม่มีลมเลยนะคะนี่
จะได้เบิ่งหมอลำได้เบิ่งอีหยังกะให้มันเป็น
หันไปนู่นแล้ว
เขาตรงๆครึ่งหมดที่แล้ว
ไปทางทิศตะวันออกจริงๆด้วย
ขอตรงๆครับ
ไปทางหันไปทางทิศ
ไปทางสังขะเลย
ตะวันออกไปทางสังขะบ้านเราเนาะ
อาจารย์กิน
เอา
โอ้ย
ใช่ไหม
เอา
ไม่ต้องจับแล้วเอา
สอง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 
นี่ท่านผู้ชม
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
รอดูว่าจะหันอีกไหมเสียดายตอนหันจับไม่ได้
ทำไมสั่นอ่ะทำไมสั่น
อย่าสั่น
7 2
หันสองรอบ
72
หันสองรอบ
7 2
เอาอีกตัวหนึ่ง
สองรอบ
ได้3 ตัว
ตัวนึงเอา72 นะครับเลขทูปไอ้เลขปิงปอง
เป็นปริศนาแบบไหนเนาะ
นะครับอาจารย์ชิดครับให้ตั้ง
72
เนาะ
กล้องนี้นะครับ
มันต้องเอาลงไป
72นะครับ
944 9 988
แรก72นะครับอาจารย์จินนะครับ
7ที่ไม่
982
982
มาทิ้งท้าย
ใช่ไหม พี่ลองซื้อดู982กับ944เพราะว่าเขาหันสองรอบ
ตัวเดียว
ผมสื่อได้ครับผมจับผมสื่ออย่างนี้เดี๋ยวไปซื้อน้ำกันเลย
โอ้ยขนลุกมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะให้ดูฝั่งนี้
สอง
นี่นะคะหันมาทางนี้แล้วนี่
ไอเป็นหายห้องครับแล้วเป็นหาย
นี่
7ครับ
ตัวไหน
ตัวเลข944ที่มีลูกตาข้างบนนะคะ
7 2
7 7
2 7 2
โอ้ยขนลุกขนลุก
2 7 2 1 1 7
7 2
เขียนเลย
นี่ท่านผู้ชมหันมาฝั่งนี้นะ
ไม่เขียนแล้ว
อาจารย์ชินชอบไหม
คะแอดเดินมาฝั่งนี้แล้ว
ฮะ
ชอบไหมในเรื่องที่จับ
หันสองรอบนะคะท่านผู้ชมโดยที่ไม่มีลมเลยเนาะ
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ไง คือเพิ่นให้แต่ก็คือให้แต่ว่าที่มีสองเลขทูป
อยู่ๆก็หันเองเลยนะคะฟึบ
นี่ขนาดลมยังไม่หันเลยนะเนี่ย
ใช่พอมีลมนะคะไม่หันเลยแต่ว่าไม่มีลมหันเนาะ
72 772
อืม
กับ57
โอ้ขนลุกขนกิ้งเบิด
5
570
944
2ตัวตัดเองเนาะใช่ไหม
แล้ว แปลกตรงที่มีลูกตาน่ะ
สองตัวตัดเอาเองสองตัวตัดเอาเอง
นั่นแหละ
2ตัวตัดเองเด้อนะครับ
แปลกมากเลย
หมายความว่าอะไร
เหมือนยิ้มให้น่ะ
อาจารย์ชินครับอาจารย์ชินงวดที่แล้วเข้าตรงๆนะครับงวดที่แล้วเข้าอะไร
ใช่เหมือนยิ้ม
นี่เนาะ
35ตรงๆ35ตรงๆมาท้าไว้เลยท้า
เหมือนตาเซยิ้ม
ตาเซยิ้มให้หรือเปล่า
ไว้รอบนี้ไม่ต้องท้าท่าน
ครับงวดนี้ให้เลย
สงสัย
ให้เลย
แล้วก็หันมาสองรอบเป็นปริศนาแบบไหนเนาะ
เป็นแนวทางนะครับถ้าเกิดว่างวดนี้เข้า
เดี๋ยว
เลขของคุณพี่นะคะมี 982เนาะกับ
เราจะไปเชิญอาจารย์ชินได้ที่ไหนครับ
เชิญอยู่บ้าน
944นะคะท่านผู้ชม นำไปเสี่ยงโชคดูเนาะ
คนอยู่สุรินทร์
เพราะว่าหันหน้ามาทางทิศตะวันออกเองเลย
เดี๋ยวไปซื้อน้ำกันครับผู้ใดมีเอาไปซื้อน้ำกัน
กลับบ้านด้วย
หันหน้ากลับเหมือนบอกว่าได้เลขแล้วกลับ
โอ้ย
กลับบ้าน
เลย
งวดที่แล้วถูกนะครับ 35นะครับ
กลับบ้านเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
คนมาถ่านตาเทหลัก
เดี๋ยวไปซื้อด้วยกัน
เดี๋ยวเราไป
กิโลไว้
นะครับ
โอ้ยขนลุกขนคิง
อาจารย์ทิมนะครับ สายลูกลุ่มน้ำมูลนะครับ
ท่านผู้ชม
ไม่เหมือนเพื่อน
เลขทูบได้ 750
เดี๋ยวถามคุณพี่ก่อนคุณพี่รู้สึกยังไงบ้างเห็นเลขธูปหันเมื่อกี้
โอ้ยคนคิงลุก
ขนคิงลุกเลยเนาะแล้วคุณพี่ก็จุดธูป
และไม่เคยเห็นด้วย
ไม่เคยเห็นแล้วจุดธูปก็ได้แปลกกว่า
อืม แปลกกับเพื่อนด้วย
เพื่อน ค่ะ คือปกติเขาจุดนี่ก็จะเป็นแค่เลขเลยเนาะแต่คุณพี่จุดเป็นลูกกระตาสองลูก
ใช่ ลูกตาแล้วเหมือนตายิ้มให้น่ะ
ค่ะ เหมือนตายิ้มให้เนาะตรงเลข 9เหมือนเขายิ้มให้แล้วก็หันเองสองรอบ
ใช่ จ้ะ หันเองด้วยสองรอบ
โดยที่ไม่มีลม
ไม่นี่มีลมยังไม่หันเลย
พอมีลม ไม่หันนะคะมีลมไม่หัน โอ้ยแอดยังขนลุกแทนเนาะคุณพี่เนาะ คุณพี่ชอบไหมตัวเลขตัวนี้
สวยสวย
สวยเนาะ ตัวเลข982กับ944นะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดไม่ได้เอาสมุดมาสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมเลยนะคะพอดีเมื่อเช้าลืมนะคะท่านผู้ชมก็ จำไว้นะคะท่านผู้ชม944กับ
982
982นะคะกับความฝันของคุณพี่ฝันได้จับกบเนาะก่อนที่จะมานะคะฝันได้จับกบก่อนที่จะมา ฝันเสร็จปุ๊บก็มาเลยเหรอคะคุณพี่
จ้ะก็มาดู อยากมาดู ไม่เคยมาสักที
อยากมาดูอยากมาสัมผัสเนาะ ไม่เคยมานะคะมาครั้งแรก อยู่สังขะนี่เองนะคะท่านผู้ชมอยู่บ้านเดียวกับแอดเลยนะคะ อย่าลืมตัวเลขของคุณพี่นะคะ982กับ944นะคะก็ ตัดเล่นด้วยนะคะท่านผู้ชมตัดหน้าตัดหลังด้วยนะคะ <laughs> อย่ามั่นใจตัวเองมากเลย <laughs> เดี๋ยวออกมาตับแตกนะคะ <laughs> อย่ามั่นใจตัวเอง
เดี๋ยวออกมาตับแตก
ค่ะ สำหรับตัวเลขก็เนาะ984เอ้ย984 982 982นะคะให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบ
หันไปแล้วไม่กลับมาแล้ว
เนาะหันมาแล้วก็ไม่หันกลับ
ไม่กลับไปแล้ว อยู่เหมือนเดิม
ไม่กลับเลย
อยู่เหมือนเดิมไปทางบ้านแล้ว
อยู่เหมือนเดิม หันไปทางบ้านเรา
สงสัยตาเซให้กลับบ้านแล้ว
แกน่าจะบอกว่านั่นแหละตัวเลขนั่นแหละถูกแล้ว
ตอนนี้แหละลูกถูกแล้ว
กลับเลย
กลับได้แล้วเห็นแล้ว
นี่นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ลมแบบแรงมากๆแต่ไม่หันนะคะ
ไม่หันเนาะ
พอไม่มีลมเมื่อกี้เนาะหันสองรอบ
อืม
ขนคิงลุกเลยท่านผู้ชม อย่าลืมเด้อตัวเลขแปลกกว่าเพื่อนนี่ท่านผู้ชม
ใช่แปลกกว่าเพื่อน
944นะคะตัว944
ดาว0%เขาว่า
90%นั่นนะ
ก็เดี๋ยวขอบคุณคุณพี่ก่อนเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณคุณพี่นะคะในวันนี้เนาะที่แบ่งปันให้ FC ได้รับชมรับฟังนะคะก็ฝากคุณพี่
จ้ะ
ติดตามช่องน้องด้วยนะคะเนาะช่อง
ค่ะ
แอนฟิว channel เนาะค่ะก็สำหรับงวดนี้ขอให้คุณพี่นะคะโชคดี
สาธ
ค่ะมีโชคุมีลาภถูกหวยนะคะโดยเบอร์เนาะ ค่ะก็ขอขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กันค่ะนอน เห็นดำๆมอง
มันบ่นิ่งลูกมันบ่นิ่งมันหมุนจ้ะ
อีหยัง
เบิ่งนี่น้ำนี่มันหมุนมันหมุน
ไหนน้ำแดงนะคะ โอ้น้ำอันนี้ โอ้ไหนไหนเอ็ดขอดูด้วย
เออนี่เห็นไหมมันไม่อยู่นิ่งไงให้มันอยู่นิ่งก่อนลูกแล้วก็วิ่งให้ไงเขาก็อยากให้เราอะ
อ๋อ ค่ะ เคยมีคนถูกกับตรงนี้บ่
ไม่รู้ค่ะแต่ไม่รู้แม่เพิ่งมา
อ๋ อ นี่ไง นี่ไงหมุนแล้ว
นี่ไง 15นะลูกนานหายไปแล้วนะ15ที่รวมมาเนี่ย
อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่ะ